ตามกันต่อกับภารกิจของนายกรัฐมนตรี ซึ่งไปเยือนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาอย่างเป็นทางการเป็นประเทศแรก เพื่อสานต่อความสัมพันธ์และประสานความร่วมมือนะคะในด้านของความมั่นคง การค้าและการลงทุนค่ะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมภริยาและคณะ เดินทางเยือนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 ตุลาคม โดยมีพิธีต้อนรับตั้งแต่สนามบินนานาชาติกรุงเนปิดอร์และพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการที่ทำเนียบประธานาธิบดี ซึ่งมีนายเต็งเส่ง ประธานาธิบดีเมียนมานำนายกรัฐมนตรีขึ้นแท่นรับความเคารพ และตรวจแถวทหารกองเกียรติยศด้วย โดยการหารือกับประธานาธิบดีเต็งเส่งและการหารือทวิภาคีแบบเต็มคณะ นอกจากการกระชับความสัมพันธ์และประสานความร่วมมือด้านต่างๆแล้ว นายกรัฐมนตรียังแสดงความขอบคุณเมียนมาที่เข้าใจสถานการณ์และยืนเคียงข้างประเทศไทย ซึ่งไทยพร้อมสนับสนุนการปฏิรูปและการพัฒนาประเทศเมียนมาเช่นกัน นอกจากนี้ยังหารือขยายความร่วมมือในฐานะหุ้นส่วนเพื่อความมั่นคงและการพัฒนา ด้วยการจัดระเบียบและพัฒนาพื้นที่ชายแดนอย่างครบวงจร เพื่อแก้ปัญหาข้ามพรมแดน เช่นปัญหายาเสพติดที่ไทยถือเป็นวาระแห่งชาติ และเมียนมาพร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ปัญหาแรงงานที่จะจัดระเบียบให้มีประสิทธิภาพ ลดขั้นตอนและค่าใช้จ่าย การแก้ปัญหาแรงงานผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์ รวมถึงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจตามแนวชายแดน เพื่อเชื่อมโยงการค้าการลงทุนและสร้างงานในพื้นที่ โดยใช้อำเภอแม่สอดเป็นพื้นที่นำร่อง ส่วนโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย ทั้งสองประเทศพร้อมผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่อง หลังคัดเลือกบริษัทเข้าไปลงทุนในระยะแรกแล้ว โดยนายกรัฐมนตรีได้หารือเพื่อเพิ่มช่องทางให้กับภาคเอกชนไทย มีส่วนในการลงทุนเพื่อพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน และเส้นทางคมนาคมรองรับโครงการในระยะต่อไป สำหรับด้านพลังงาน มีการเสนอให้จัดทำ MOU เพื่อยกระดับความร่วมมือ ครอบคลุมการซื้อขายไฟฟ้า การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้า ท่อก๊าซ พลังงานทดแทน และปิโตรเลียมด้วย ผู้นำทั้งสองยังเป็นสักขีพยานพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้อง 3 จุด คือเชียงใหม่กับเชียงตุง ประจวบคีรีขันธ์กับมะริด และระนองกับเกาะสอง จากนั้นประธานาธิบดีเมียนมาเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรีและคณะ ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะไปสักการะพระเจดีย์อุปตสันติ ที่จำลองแบบมาจากพระมหาเจดีย์ชเวดากองเมืองย่างกุ้ง สัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเมียนมาต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน